ตื่นแล้วค่ะ มันก็ไม่ได้เย็นนะ
แดดออกก็ดีเนี่ย
อากาศดีมาก อาหารมาถึงแล้วนะคะ ว้าว หน้าอีสมารูเอลอยู่ ว้าว so exciting and we have some rice and bread and eggs here and sausage. Let's eat together. อย่าลืมกินผักตอนเช้านะทุกคน เอาแนวลำบาก ต้องกินแบบเนี้ย อืม ของขวัญ อุ้ยแล้วมีของหวานด้วย มีของหวานอะไรก่อนอะไรกัน อืม แต่ว่าถ้ากินอีกมุมหนึ่งก็จะสวยกว่านี้ เราไปกินเถอะ มุมนี้ล่ะ สวยไหม โอ้สวยสวยมีน้ำไหลผ่าน
ทีมนี้เตรียมว่าถ่ายเยอะๆเลยแล้วก็แต่ว่าลืมพี่ตากล้องตลกจังเลย
โอ้ไข่มันแบบตุยๆอ่ะ ใครก็อยากกินไข่แดงไม่สุกกันนะแหละ กินปกติดีกว่าเนาะ เมื่อยตีน เมื่อยขามากเลยนั่งยองๆอ่ะ คือนั่งยองๆกินเพื่อเอาอรรถรสอ่ะ เนี่ย <laughs> พยายามขนาดไหนรู้ไหมคะเนี่ย ไม่รู้ นั่งโยเยไปมาเมื่อยตีนมากเลยอ่ะ มากิน ซุปกันเถอะ ไอพี่นั่งยังไงไม่ให้เมื่อยไหมคะ อันนี้ไม่รู้ เฮ้ยพับเพียบได้ว่ะ อันนี้พับเพียบอยู่ไหนอ่ะ เพียบ ได้อยู่อ่ะ ได้ยินเสียงคนค่ะอายเขาแล้วเขาเดินออกมาแล้วเห็นเรานั่งกินอย่างนี้อยู่มันมันน่าอายอ่ะ ขอโทษนะคะ เดี๋ยวเว้ย จะไม่มองแล้ว หมดแล้วค่ะเหลือแต่ข้าวอันแล้วที่กินข้าวเนี่ยมันนับเป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะเนี่ย มัน ไม่ดีทำให้เราอ้วนแต่ว่า อร่อย สิ่งรับกระทบกับแพ้มันเหมือนคนเดินเกินเกรงอ่ะ แต่ไม่ฉันต้องหัน ฉันไม่ได้ห่างหันหรอกนะ
กูแค้นตรงนี้เนี่ยมึงทำให้กูเป็นแบบนี้นะไอสัตว์กูแค้นมึงกูบอกเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่สองของการมากาญจนบุรีนะคะ มาดูวิวกันค่ะ
มีของเล่นมาเล่นนะครับทุกคน
ไหนเล่นนี้ เย้สนุกไหม
สนุกมากเลย
แต่ว่านี่เราลองอวดเสื้อเสื้อนี้ได้จากใครคะ
โอ้เสื้อตัวนี้นะครับ จากเพื่อนๆ ชื่อว่าฮันนี่ครับ
สวัสดีค่ะ เป็นไงคะภูมิใจที่เพื่อนใส่เสื้อวันที่สองไหมคะ
ภูมิใจค่ะ ดีใจที่เห็นเพื่อนได้มีอะไรดีๆใส่ในวันดีๆอย่างนี้ค่ะ อยากจะฝากถึงคนที่เขาซื้อของมาแล้วกะจะให้เพื่อนใส่อะค่ะ ก็ฝากซื้ออะไรที่ใช้ในชีวิตประจำวันเนาะค่ะ แล้วก็อะไรที่มันดีๆ เหมาะกับสังคมคนไทยปัจจุบันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้สังคมเราก็เปลี่ยนไปมากแล้ว
มันไม่เห็นหน้าคนอื่นอย่างเงี้ย แล้วมึงต้องเผื่อมึง เจ็บนะ ไม่ ก็มึงถาม
ผูกคอ
ยอมใจเหรอแต่ตัง
เออเผื่อได้ตังค์หมื่น
เออมึงลองเปิด
สุดหล่อนี่ใครอ่ะ สุดหล่อนี่เออทุกอันตลกหมด
ใช้ได้
อันนี้
เออยอมรับ
อันนี้ชอบยอมรับเห็นด้วยครีเอทีฟเต็มร้อย
แต่ว่าคนเรามันต้องถนอมน้ำใจใช่ไหมล่ะเวลาซื้อให้อะเออ
เป็นมึงมึงใช้ชิ้นไหนอะนอกจากกระจกกูยังเออจัดผมไหมเออ อันนี้ยังชอบเออสีชมพูไม่เป็นไร
ถึงเวลาให้กู
กระเป๋าคือใส่อะไร
กำลังจะไปเที่ยวน้ำตกเอราวัณกันกับเพื่อนๆหน้าแปลกๆกันนะคะ ดูน้ำตกเอราวัณกันเลยนะคะ ไปเลย บ๊ายบายนะคะอุ้ยน่ารักอ่ะเป็นฉลามด้วย
วิการก็มีอีกที่หนึ่งเนี่ย
ไม่เอาหรอก ไอ้ฮันนี่ขับรถชนอะไรก็ไม่รู้ด้วยอ่ะ
กูไม่ได้ขับรถชน
ฮะเขา ไม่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 
กูเขาเขาเรียกว่าขับเลยเออขับเลยไปหน่อย
ขับรถชนฟุตบาท ปะ
ไม่ชอบคนสบาย
ใครๆก็ชอบความสบายกันทั้งนั้นแหละ สี่ค่ะ ว้าฮันนี่จ่าย โคตรจะรวย
เฮ้ยถ้าซูมขนาดนั้นอ่ะ
โคตรจะรวย
โคตรสวย
นั่งรถกอล์ฟนะคะ เช
ดิติ้วดิติ้วดิติ้วดิหมูเด้ง
เช เชโอ๊ยร้อนตูดเกิน วู้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ไม่ร้อนละ กูไม่ได้ทากันแดดมา
กูทาโบกมาทั้งตัว
เออกูให้เพชรถ่ายเพชรไม่ถ่ายเอง
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนนะ
อุทยานแห่งชาติ เอราวัณค่ะ
Yes ซึ่งพวกเก้าเคยมาแหละ
จริง
แต่กูยังไม่เคย หัวใจคือป่าสายธาราชีวิต The heart is the forest อันนี้คือเขาให้เลือกระหว่างเดินกับนั่งรถกอล์ฟซึ่งแน่นอนพวกเราอ่ะก็ต้องนั่งรถกอล์ฟ
เย
เอ
่ ก็ไม่เคยอยากเดินเลยค่ะ
จริงค่ะ
ท้ายมือ
เราจะดูเหมือนยูทูบเบอร์มากๆเลยตอนเนี้ย
ไม่มีความคิด ไม่มีความคิดที่อยากเดินเลย
นี่
ก็เราเป็นยูทูบเบอร์ร้อยล้านอะ
จริงค่ะ
คือต้องไปเลือดหัวแตก
ตอนนี้รถกำลังเคลื่อนตัวเข้ามาข้างในแล้ว
ว้าวชม
ซึ่งเราไม่รู้อู้
วู้
อู้ อากาศดีจัง
ไม่ร้อนละ
อันนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยวิวข้างทางก็จะอะไรแบบนี
โอ้จะงั้นอะ
้ มันจะแปลกๆเพราะว่าที่รถมันถอยหลังอ่ะดูใน vlog อ่ะ
อุลี
ดี
ว้าถึงแล้วนะจ๊ะนั่งเงียนๆมาแป๊บเดียวเองอ่ะ
นี่นี่นี่ถ่ายกับป้ายจะได้ดูเป็น vlog จะได้เอาไปทำเป็นหน้าปก
คนจะเล่นเลย เราสี่คนต้องไปถ่ายอย่างเงี้ย
มีไอ้นั้นเปล่ามีมีจุดต้นน้ำเปล่าต้องดู
กูถึงแล้
ตกใจกู
ว เซลฟี่กันดีไอ้พวกกระโปก
นั่งนั่งนั่ง
<laughs> เอาไปแคปเอานะคะ
โคตรเขินอะ
ค่อยไปแคปเอาแล้วกัน
เห็นอะ
โอ้ โห โคตรจะสวย ถ่ายให้หน่อย ถ่ายไก่ก้าวกับน้ำตก ปลาอย่างเดียว
แต่ว่าอันนี้เป็นแค่ชั้นหนึ่งนะ ชั้นสวยจริงๆต้องเป็นสระมรกตชั้นห้า
เลยเหรอ
กูจะเอาชั้นนี้
เลยเหรอ
ไอ้ก้าวเขาอยู่เป็นครอบครัวนะ
โอ้
อันนี้ก็สวยแล้วค่ะบอมสิน
ถ่ายปลาถ่ายปลา
หล่อมาก มีน้องปืออา โอ้ยนั้นใสใส
เรามาขั้นแรกเช็คอินพอแล้วไปขั้นเจ็ดเขาก็ไม่รู้ดีว่าขั้นไหน
อยากสัมผัสน้ำอ่ะ ขอสัมผัสน้ำก่อนนะจ๊ะ ว้าว เย็นไหม เย็นจ้วบเลย ดีจัง อะไรหรอคะก้าวไม่ได้พูดอะไรเลย
นี่มันบอกเราเกะกะเดี๋ยวบอกจะเฟรมันหน่อย
ไม่
แล้วทำไมไม่มายืนถ่ายหลังกู
ไม่
จะได้ไม่ติดกู
ไม่
วันนี้เราอยู่ที่อาซากุสะตรงไผ่ที่ไหนนะไผ่ชื่อที่ไหนนะ
อะไรเชียร์มาก
อาราชิมะอันนี้ได้มาถ่ายรูปกับก้าวแล้วไปถ่ายได้ ไม่ก้าวตอนที่เราไปอ่ะ เราไม่ได้ถ่ายรูปกับนี่เลย ถ่ายสักที
ถ่าย
เราไม่ได้ถ่ายแบบสวยๆแบบเออเออเหมือนใน TikTok ไง
เราไม่สวยอะ
เราเป็นถึงอะไรอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังท่าน
ก็เราไม่สวยอะเด็ก เอ้ยไม่จะถ่ายเสร็จวะอยากยืนตรงนี้ว่างอะ
คือเพื่อนถ่ายรูปกันสองคนประหนึ่งโลกนี้มีเราเพียงสองคน อีจ้อยที่ยืนอยู่ตรงนี้และนั่งอยู่ตรงนี้อ่า
งืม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 ่
เย หลังจากเราขับรถกันมาแปด
กิน
สัปดาห์ ก็ถึงญี่ปุ่นแล้วครับ แต่ละคนก็มีอันอะไรอยากจะทำอันนี้คิดจะคุยโทรศัพท์ก็คุย คิดจะแวะอ่ะอันนี้คิดจะทะเลาะก็ทะเลาะ
สวัสดีค่ะ
งง งง งงเป็นไก่ตา
อยากทะเลาะกับคนถือกล้องแล้ว
เย้
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่
เราดำเนินทริปกันมาสองคนดีกว่าค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าช่องนี้กำลังจะดังแหละ เราจะได้มีซีนในช่องด้วย
จริงค่ะ จริงค่ะ ถ้าดังอย่าลืมคอมเมนต์ว่าเอาสองคนนี้กลับมา
ถูกค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ ถึงแม้ว่าคนดูก็จะมีแต่นี่แหละค่ะ
ใช่ค่ะ นั่งเป็นวิวทุกวันด้วยนะคะทุกคน
จริงสำหรับ plan วันนี้เรา plan กันมาอย่างเนิ่นนานทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้ซึ่งวันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
ใช่ค่ะ อยู่ที่อาชิมะค่ะ อาชิมะ
แล้วกูส่งให้พันอย่างดีเลยตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะอาชุมา
อาชิมะ
สำหรับ plan วันนี้เรา plan กันมาอย่างเนิ่นนานทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้ซึ่งวันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
ใช่ค่ะ อยู่ที่อาชิมะค่ะ อยู่ที่อาชิมะค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออ
ค่ะ ถ้าอยากให้เรามาญี่ปุ่นอีกรบกวนดูคลิปเราเยอะๆนะคะ
เนื่องจากค่าตั๋วเนี่ยค่อนข้างแพงมาก
ค่าตัวนะคะค่ะ ค่าตัวเราสองคน สวยๆนะข้างใน
สวยมากกำลังพาไปชมอะไรดีๆที่ในบล็อกนี้ไม่เคยมีมาก่อน
เนี่ยเป็ด เป็ดก้อนสุดท้ายกูสวีทน่ะ
คือถ้าชีวิตโลกนี้จะมีเพียงเราสองคนน่ะไม่ต้องชวนกูมาก็ได้
ต้องใช้เลนซูมแบบ ไกลสองร้อยห้าสิบ
เออ
เออ
กลับมา
มุดไปที่ตรงนั้นดีแล้วก็ไปทักคันนี่ อ่า
อะไรนะ
มุดไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็ไปทักคันนี่ ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่อะไรหิมะหิมะนะ
ค่ะ เอออะไรมีวะซึ่งตอนนี้ค่ะ ว้าว
รับอะไรดีคะ
อันยองเซโอ
ยูทูบเบอร์ชื่อดังหรือเปล่าคะเนี่ย
อันยอง
อ่าได้เจออยู่ค่ะ ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะเนี่ย
น้องถ่ายอะไรอ่ะ
น้องขายอะไรอะคะ
ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
เด
ขอถ่ายรูปได้ไหมคะ
วาตาชิวะเดซึ
เย้ หันเข้าหาที
อุ้ยสวยอ่ะ
คือห่านจริงป่ะหรือห่านโชว์
กูรู้สึกว่ามันต้อง
จริง
เราซูมห่านก่อน
ไม่เคยรีจอยมันวิ่งเลย โอ้ย มันจะซูมเสร็จ
รอกันดีแป๊บนึงใกล้แล้วใกล้เจอห่านแล้ว ทุกคนต้องได้เห็นห่านกับเราดี
แม่หมดไปครึ่งหนึ่งแล้ว
ซูมได้แค่นี้ด้วย
ไปอ่ะ
อะไรใหม่
อะไรใหม่ๆ ยิ้มไม่ได้ละ
เป็นฟันเขียวเขาฟันส้มมา
ไหนอย่างงี้
เออส้มส้ม
อีตัดลง
เป็นฟันเขียวอะ
บอกแล้วให้ใช้ออปติกไว้
อ่าได้ให้ไปแคปในคลิปกูเอา
จัดเอง
คือถ้าต้องจัดเองขนาดเนี้ย
จัดเองขาอ้วนเกินไป
พอแล้ว
โอเค
ยังยิ้มเลย
ไทย
ดูกล้องก่อน
มันทำหน้าเฮียไอ้กะจีอ่ะยิ้มดี
ฟันมันเขียว
ยิ้มดีๆไม่ได้ฟันเขียว
ก็เลยไม่กล้า
โดดน้ำล้างปาก
ก็เลยไม่ดู
ห่านทุกตัวคือ
เพื่อนมีแปดคน เพื่อนมีแปดคน มันอะไรนะซีรีส์เกาหลีปะ
เออวันหลังถ้าจะถ่ายรูปคู่กันก็บอกจะได้พาคู่กูมาด้วย
เออ
มีกูคนละขาจะลูกเนี่ย เอาป้าไปเป็นคู่ไหม
นี่
อะไรใหม่
อันนี้อยากได้ก็มีแล้วดิ
ๆ อะไรใหม่ ๆ ที่ไม่ควรมี
อันนี้หน้าแดงแจ๋เลย
กูบอกแล้วอันนี้ทั่วถึงทั่วไทย
มาร์คเป็นตัวของตัวเอง มาร์คผิดตรงไหน
เรากำลังจะไปล่องแพเปียกกัน
ยังไม่ทันถ่าย เอาใหม่เอาใหม่ยังไม่ทันถ่ายเลย
เราไม่ใส่แว่นให้พร้อมอ่ะพี่ ตอนนี้เพื่อนเรานะคะกำลังจะไปขึ้นที่แพเปียกแล้วนะคะ ไปคนต่อไป
ไม่ค่ะหนูอยากเดินดีๆอ่ะ ขอมาตรงนี้
เออ นั่นดี เราส่งเพื่อนเรานะคะไปนั่งบนแพเปียกเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เพื่อนเราพร้อมมากค่ะโดยเฉพาะแว่นตา แล้วเพื่อนเราพร้อมที่จะโดดลงไปข้างล่างแล้วค่ะ ไปเลยไปเลย ไม่ทีละคน ไม่อยากโดดนะคะคนนี้จะเริ่มมาทำให้แพ้จมแล้วนะคะโดดเลยโดดเลย อันนี้ ลงไปแล้วค่ะ เพื่อนไม่โดดกันนะคะ ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นะคะ
ไม่โดดอ่ะ
หายไปแล้ว
อันนี้โดด
อันนี้ โอเคลงแบบเบาๆนะคะ
ไอ้ก้าวโดด
เป็นแบบนี้ไปแล้วนะคะทุกคน ก็มีความสุขแล้วตรงนี้ ผู้ประสบภัยนะคะ
在生命旅程的路上，有你陪伴是我最大的收获。
เพชรทำอะไรอยู่ เพชรยอมลงแบบง่ายดายนะคะ
每个笑容都是真诚的告白，在心底荡漾出涟漪。You are my best friend，你是我最好的朋友，无论风雨还是晴空，永远紧握在一起。
สวัสดีค่ะตื่นมาเช้าที่สองแล้วนะคะ ก็ดีมาก เอาไอเพชรออก เออ ดีเลย มูดดีมากเลย เอาไอเพชรออกเลย ว้าว โอ้โห นี่คือไอ้พันกากาจิ แชะ กลัวมานี่นะ กลัวมากินเอง
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ คุณรู้สึกยังไงคะตอนนี้
หนาวมากเลยค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเลยมึงไม่พายน้ำเท้าลาน้ำแล้วก็มีความสุขได้อีก คุณข้างหลังแขก
อันนี้เป็นไงบ้างคะ ขอสัมภาษณ์หน่อย
คือลมแรงมากภายใต้ลมสุดๆอ่ะ
เออ
โอ้เอาตีนก่อนอยู่
สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่สามแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะเตรียมตัวไปที่ตลาดน้ำ
ตลาดน้
อ้าวเอาใหม่
ำตลาดน้
สวัสดีค่ะวันนี้ วันนี้ vlog ไปกับพันวันที่สามวันสุดท้ายของการ เฮ้ย
ำนี่ว่า
โทรศัพท์ไปก้าวอยู่นี่ครับ โทรศัพท์ไปก้าวอยู่นี่ครับ
มันเต็มเลยเหรอ
กว่าเสื้ออีกอ่ะ
เขาเรามัน ตุ้มมันจะยอมเสื้อได้ไงอ่ะ เออเราจะ drop ไปกว่าเสื้อได้ยังไงก่อนน่ากลัวทำไมน้ำมันหมดแล้วเหรอหมดแล้วเหรอ
ไม่เหลือไม่ถึงครึ่งถังไง
อ๋อ นี่ไงเขาเหยียบอย่างเดียวไงกะกะกะเหยียบชีวิตจะเหยียบเหยียบไม่สนไม่สนเหยียบเหยียบอย่างเดียว
ไอไอปาดปาดอย่างเดียวปาดแบบไม่ดูเลนว่ามันเหลือบีบแค่อะไรปาดปาดอ่ะ
วาย
ก้าวอย่าทำตัวอย่างนั้นอีกนะ
ถ้าทำอย่างนั้นนะก็ก็ขับรถเป็นไปแล้ว
ถ้าทำอย่างนั้นน่ะ เจ้าเซียนไปแล้วอ่ะ
เออก็ก็ขับรถดีกว่างั้นนะ
เออ
ใครอยากเป็นเศรษฐีอยากมีบ้านดีเต้นดีผมเทสดีอ่ะ ดูเต้นสนุกมากเลยอ่ะ หน้านี่คือ
ไม่ใช้กล้องถ่ายแล้วใช้โทรศัพท์แทน
ถามคนเอากล้องมา มันเอาอะไรมานอกจากกล้องอ่ะ
กูบอกสี่แยกกันแล้วฮันนี่ไม่สนใจอะไรกูเลย เนี่ย อันนี้ไม่กลับ อันนี้ไม่กลับแสงเห็นไหมแสงเข้าไปหมดแล้ว
ดูสภาพกล้องตอนนี้ของเรา
อันเนี้ยมัน iPhone สิบสาม ของปลอมเซินเจิ้น
โยนทิ้งเลยดีปะ
เออ
แม่น้ำอยู่ตรงนี้ไม่ดูเดนนี่ดูดู
คือถ้าถ่ายแมวแล้วออกมาเป็นสัตว์ประหลาดได้อ่ะ
แสง
กูไม่ยอมทำแล้ว
มึงต้องแปะด้วยนะแมวสัตว์ประหลาดคืออะไรเดี๋ยวคนดูไม่รู้
อุ้ยไม่รู้เลย
ไอ้ที่มึงถ่ายที่มันเป็นจอสามมิติที่ที่ไหนวะ
ที่ชิบูย่าปะ
ชิบูย่าที่มันจอสามมิติแล้วมึงถ่ายแมวอ่ะ
เว้ยกูลบไปแล้ว โอ้ นี่กล้องกูสดใสขึ้นยัง แม่จิจุกุ
แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาขับ เอ ที วี รอบเขากันนี่เพื่อนของเราเป็นมือใหม่นะคะ จับแน่นเลยนะคะคนนี้ จับแน่นเลย
กำแน่นเลย
มันดูออกเหรอ หน้าแดงนะคะ เริ่มหน้าเริ่มแดง โอเค มีการบีบแตรกันนิดหน่อยนะคะ เป็นการทักทายค่ะ
ย ปาดหน้าว่ะ
มีการขับลงพื้นที่ออกจากเส้นทางแล้วนะคะตอนนี้ อันนี้เป็นบรรยากาศ โหกล้องสั่นมาก
คือนั่งเท่ๆเลยปะ
ร้านคนละข้างเอารถเข้าไปถ่ายด้วยได้ไหม มาขับไปที่วีค่ะ อันนี้นั่งหลัง เอาว่ะ เอาว่ะ ดีที่มันมีสี่ล้ออ่ะมันจะสองล้ออาจจะไปแล้ว
สมัครงานนี้เลยปะเนี่ย
มานั่งนั่งนั่ง
ก้าวไป
เดินเหรอ
ถ่ายรูปค่ะ
bye bye หน่อย bye bye หน่อย ไอเพจ bye bye
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ก้าวเลี้ยวเลี้ยว ไปไป ขับไม่ดีเลยว่าเพชร อันนี้วนเข้าแล้วหรือเปล่า เอา
ยิ้มแย้ม
มือมืออีกข้างอะปล่อยก่อน
Help Help me please
เขาเปลี่ยนรถกัน
โคตรเท่อะ
เอาดิ ไปคันโน้นนะครับ จะคัดกันแล้วครับ จะคัดกันแล้ว
เอาเจอแล้วไหนก็
นี่คันโน้นอย่างห้าวอะครับ
ไม่มี
เฮ้ยเธอใจเย็น เฮ้ยเธอ เธอใจเย็น
เดินอีกแล้วเดินอีกแล้ว
นี่มองหน้านี่ป่ะ
นี่นี่
นี่ไม่เคยมองใครแต่นี่มองนี่ก่อน ไม่ก็นี่มองหน้านี่ก่อนน่ะ
เฮ้ยทางนี้ระวังนะ เฮ้ยเธอ จะหลงความ โอ้โหเจ็บตูด โอ้ตีโค้งกว้างๆหน่อยนะเดี๋ยวเอาเอาเอาตูดเอาเดี๋ยวความ โอ้ยเธอใจ
ต้องอย่างนี้แหละตีน
ใจเย็น โคตรน่ากลัวตอนโค้งอ่ะ จะคือจะครบรอบแล้วนะครับ
จริงครับ
แล้วก็บอกเลยรูปที่ลุงถ่ายมาใช้ไม่ได้สักรูป
จริงเหรอ ก็ถ่ายตีนลงไปแหละ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้โหโอ้โห โอ้โห ขาเป็นตะคริวอ่ะตอนจะขับอ่ะ
ไม่ตอบไม่ก็จีขับมาที่ไปจับ
เออที่ช้า
แล้วขาติด
โอ้ขาแบบลงไม่เข้าเลยแล้วแบบมันต้องกินแล้วมันตะคริวกินอ่ะ จะขับกลับกรุงเทพ
รีวิวดิเมื่อกี้
ออกแนวรวยไปแล้ว
เป็นไงสนุกไหม
ก็เป็นนานาทีชีวิตนะคะทุกคน
ใช่เพราะว่าก้าวเปิดลายใหม่ทุกโค้งอยู่
ของแท้
อย่ามากองชนกองดิ
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
อย่ามากองชนกองดิ อย่ามากองชนกอง
กองชนกองอะไรกองกองกองอะไร
เออกองกองกอง
กองกอง
หัน
โอ้ปวดตูด โอ้ คิวกินตูด
ถ้ามีเวลานะ โอ้ยมีเวลา นี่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 
ไม่ลอย
หมูเสียงกรุ๊ปกรุ๊ป เสียงกรุ๊ปอะ เอ เอส เอ็ม อาร์
ได้เลยไม่ต้องก้าวมองตามา ไอ้ก้าวดูคนนี้เขาหวานแหววหวานชื่นนะ
มันกรุ๊ปอะมัน
ลบแสงไม่หมด
ก้าวลอง แต่ก้าวนั่งมาจะปวดหลัง
เกินหลังค่ะ
ตอยพูดอะไรออกมา ตอยพูดอะไรออกมา
ก้าวจะทำม้าไม่ไหวอ่ะ
เสียง เอ เอส เอ็ม อาร์
เขาบอกว่าจับได้แต่ม้าหิวอะไร หน้ามาเหมือนกันเลย ไอ้พันหน้ามาเหมือนม้า
ไอ้ก้าวก็มีนะ
โอ๊ย โอ๊ย